สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นสหรัฐที่ จู่ๆก็ดีดตัวกลับมาแรงมากเมื่อวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม หลังจากที่เพิ่งปรับตัวลงไปหนักๆเลยเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
ครับ ฟื้นตัวได้น่าสนใจทีเดียว
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์เรื่องการฟื้นตัวนี่แหละค่ะ มาดูกันว่าปัจจัยเบื้องหลังคืออะไร และมันมีสัญญาณอะไรบอกเราบ้าง เปิดตลาดวันจันทร์นี่เขียวสดใสมาเลยนะคะ Dow Jones บวกไป 1.34% S&P 500 ก็บวก 1.47%
อืม ครับ
แต่ที่เด่นสุดๆเลยก็คือ NASDAQ บวกไปตั้ง 1.95%นะคะ
ครับ กลุ่มเทคโนโลยีนำมาเลย
ค่ะ อย่าง NVIDIA นี่เห็นว่าบวกไป 4%เลยนะคะ Alphabet ก็ 3%
ใช่ครับ หุ้นใหญ่ๆ กลุ่มเทคเนี่ยแหละครับที่ดันตลาดขึ้นมา
น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเทคเนี่ย ทั้งที่เพิ่งโดนเทขายไป ทำไมอยู่ๆถึงกลับมาได้แรงขนาดนี้ล่ะคะ
ครับ ส่วนหนึ่งก็มองว่าเป็นการเข้าช้อนซื้อของนักลงทุนนะครับ หรือที่เรียกว่า dip buying คือพอเห็นราคาลงมาเมื่อวันศุกร์ก็มีคนกลับเข้ามาซื้อ โดยเฉพาะหุ้นเทคใหญ่ ๆ ที่ หลายคนมองว่าพื้นฐานยังดีอยู่ แล้วหุ้นกลุ่มนี้จริง ๆ แล้วก็ค่อนข้างอ่อนไหวกับเรื่องดอกเบี้ยเป็นพิเศษด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ เพราะเรื่องการประเมินมูลค่าจากกระแสเงินสดในอนาคตใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ อัตราดอกเบี้ยมีผลต่อการคิดลดมูลค่าตรงนั้น
นอกจากเรื่องช้อนซื้อแล้วเหมือนจะมีอีกปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะตัวเลขเศรษฐกิจที่เพิ่งประกาศออกมา
ครับ ตัวเลขการจ้างงาน
ใช่ค่ะ ตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้นแค่ 73,000 ตำแหน่งเอง คือต่ำกว่าที่คาดไว้ที่ 110,000 ตำแหน่งเยอะเลยนะคะ
ครับ ต่ำกว่าคาดพอสมควร
แถมอัตราว่างงานยังขยับขึ้นเป็น 4.2%อีกต่างหาก
ใช่ครับ และตรงนี้แหละครับคือจุดที่น่าสนใจมาก
ยังไงคะ
คือปกติแล้วเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดูแย่แบบนี้มันน่าจะกดดันตลาดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นข่าวร้าย
แต่คราวนี้กลายเป็นปัจจัยบวกซะงั้น เพราะมันไปโหมกระพือความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed เนี่ยอาจจะต้องลดอัตราดอกเบี้ย
อ๋อ ลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนที่จะถึงนี้
ครับ
เพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจ
ประมาณนั้นเลยครับ ตลาดตีความไปในทิศทางนั้น คือสิ่งที่น่าคิดก็คือ ตลาดตอนนี้ดูเหมือนจะให้น้ำหนักกับความหวังเรื่องดอกเบี้ยจาก Fed มากเป็นพิเศษเลยนะครับ
มากจนอาจจะมองข้ามสัญญาณเตือนอื่นๆไปก่อน
อาจจะพูดแบบนั้นก็ได้ครับ คือความหวังเรื่องดอกเบี้ยถูกลงเนี่ย กลายเป็นเชื้อเพลิงหลักให้ตลาดดีดตัวกลับรอบนี้ไปเลย
มันก็แปลกดีนะคะที่ช่วงนี้ข่าวร้ายทางเศรษฐกิจกลายเป็นข่าวดีสำหรับตลาดไปได้
แล้วนอกเหนือจากเรื่องความคาดหวังดอกเบี้ยแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นที่เราควรจับตาดูประกอบด้วยไหมคะ อย่างเรื่องภาษีนำเข้าที่ยังคุยคุยกันอยู่ หรือราคาน้ำมันที่เห็นว่าลดลง
ค่ะ ความกังวลเรื่องภาษีนำเข้าจริง ๆ ก็ยังอยู่นะคะ ไม่ได้หายไปไหน คือมันอาจจะกระทบต้นทุนธุรกิจ แล้วก็ลามไปถึงราคาสินค้าที่ผู้บริโภคต้องจ่ายแพงขึ้น อันนี้เป็นความเสี่ยงที่ยังต้องจับตา
ครับ ส่วนเรื่องราคาน้ำมันดิบ WTI ที่ลดลง หลังจาก OPEC Plus เขาตกลงว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตในเดือนกันยายนเนี่ย อันนี้ก็อาจจะช่วยลดแรงกดดันเงินเฟ้อได้บ้าง
ซึ่งก็จะไปเสริมความหวังเรื่อง Fed อีก ว่าอาจจะไม่ต้องรีบขึ้นดอกเบี้ย หรืออาจจะลดได้
ครับ ตลาดก็อาจจะมองในเชิงบวกประกอบกันไปแบบนั้น ถ้าเราลองเชื่อมโยงภาพทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ จะเห็นว่าการฟื้นตัวรอบนี้เนี่ยแรงขับเคลื่อนหลักๆ เลย มาจากความคาดหวังเรื่องนโยบายการเงินของ Fed ซึ่งมันแรงพอที่จะบดบังความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัว หรือผลกระทบจากภาษีไปได้ชั่วคราว
แต่ก็ดูเป็นภาวะที่เปราะบางเหมือนกันนะคะ ถ้าพึ่งแต่ความคาดหวังอย่างเดียว
ใช่ครับ มันก็เป็นภาวะที่ค่อนข้างเปราะบาง การพึ่งพาความคาดหวังนโยบายการเงินอย่างเดียวอาจจะไม่ยั่งยืนนัก ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจจริง ๆ ยังคงส่งสัญญาณอ่อนแอลงเรื่อยๆ ความเสี่ยงเหล่านี้ก็ยังอยู่ครับ ต้องจับตาใกล้ชิดเลย
งั้นสรุปได้ว่าการดีดตัวของตลาดหุ้นสหรัฐรอบนี้ หลักๆ เลยคือการตอบรับเชิงบวกกับตัวเลขจ้างงานที่ออกมาน่าผิดหวัง เพราะไปเพิ่มความหวังว่า Fed อาจลดดอกเบี้ย โดยมีหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเป็นหัวหอกในการฟื้นตัว เพราะน่าจะอ่อนไหวกับทิศทางดอกเบี้ยเป็นพิเศษ
ถูกต้องครับ ปฏิกิริยาของตลาดมันสะท้อนชัดเจนว่าตอนนี้น้ำหนักความสนใจไปอยู่ที่นโยบายการเงินเป็นหลักเลย แต่ก็อย่างที่บอกครับ ไม่ควรจะละเลยความเสี่ยงพื้นฐานทางเศรษฐกิจจริง ๆ หรือประเด็นภาษีที่ยังคาราคาซังอยู่
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดตามมาเหมือนกันนะครับว่า
ค่ะ
ในสภาวะที่ข่าวร้ายทางเศรษฐกิจกลายเป็นข่าวดีสำหรับตลาดไปซะได้แบบนี้เนี่ย นักลงทุนควรจะให้น้ำหนักกับการพยายามจับจังหวะตามกระแสความคาดหวังเรื่องนโยบาย หรือว่าควรจะกลับมาพิจารณาปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจจริง ๆ อย่างระมัดระวังมากกว่ากัน อันนี้น่าคิดครับ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ